ย้ำอีกทีนะคะ ถ้าหากว่าคุณตอบว่าใช่ในข้อที่ 1 หรือข้อที่ 7 หรือตอบว่าใช่มากกว่า 3 ข้อขึ้นไป นั่นอาจสงสัยว่าคุณมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายค่ะ ซึ่งควรจะไปปรึกษาแพทย์ 5 สาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณผู้ชายพร่องฮอร์โมนเพศทำนกเขาไม่ขัน น้องชายไม่สู้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ จากแบบสำรวจนะคะเขาพบว่าภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเป็นโรคยอดฮิตของคุณผู้ชายที่อายุ 45 ปีขึ้นไปค่ะ เริ่มมีอาการแบบนี้กันมากขึ้น และภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะคะ ยังเป็นสาเหตุของภาวะผิดปกติอีกหลายอย่างในคุณผู้ชายค่ะ ได้แก่ทำให้ความจำเสื่อม นอนไม่ค่อยหลับ อ้วนลงพุง และที่สำคัญก็คือทำให้นกเขาไม่ขันน้องชายไม่สู้ค่ะ และ 5 สาเหตุที่มักทำให้คุณผู้ชายนะคะ มีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย มีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าหนุ่มๆคนไหนนะคะ ไม่อยากให้น้องชายเป็นหนอนน้อยนะคะ มาฟังกันค่ะ แล้วก็รีบหาวิธีป้องกันนะคะ ภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะคะ หรือเขามีอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คืออาการวัยทองค่ะหลายๆคนพอพูดถึงวัยทองมันต้องเป็นในผู้หญิงไม่ใช่หรอ ไม่จำเป็นเสมอไปค่ะ ผู้ชายเองก็มีอาการวัยทองได้เหมือนกับผู้หญิงค่ะ เพียงแต่ว่าอาการมันจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเราจะบอกว่าเป็นวัยทองก็คือผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้ว1ปี ถือว่าเป็นวัยทอง แต่สำหรับผู้ชายเนี่ยไม่ได้มีประจำเดือนเป็นสัญลักษณ์ให้เห็น แต่ผู้ชายเองนะคะ ก็มีอาการวัยทองได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าร่างกายพร่องฮอร์โมนเพศชาย อาการพร่องฮอร์โมนเพศชายที่เราพูดถึงนะคะ ก็คือภาวะที่ร่างกายขาดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนค่ะ หรือมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงอย่างผิดปกติ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ เป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทสำคัญต่อร่างกายหลายอย่างค่ะ เช่นทำให้กระดูกแข็งแรง กล้ามเนื้อแข็งแรง ช่วยในเรื่องความจำ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี และที่สำคัญก็คือทำให้คุณผู้ชายมีสุขภาพเพศที่ดีค่ะ สรุปง่ายๆ ฮอร์โมนตัวนี้ก็คือช่วยให้คุณผู้ชายเป็นหนุ่มนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือ 5 สาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้คุณผู้ชายมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย แล้วส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศ รวมไปถึงอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆตามมาอีกได้ด้วยค่ะ 1นะคะ สาเหตุสำคัญเลยนั่นก็คือมันเกิดขึ้นเองตามวัยตามอายุตามธรรมชาติค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอายุ 45 ปีขึ้นไปเนี่ย อวัยวะต่างๆมันก็เริ่มทำงานน้อยลง เสื่อมถอยลงไปตามกาลเวลาค่ะ ตอนเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ มันก็ยังดูปึงปังมีเรี่ยวมีแรง มันยังดูกระฉับกระเฉง พออายุเริ่มมากขึ้น ความกระฉับกระเฉงมันก็ลดลงเนาะ หรือจะเรียกว่าเฉื่อยชาก็ไม่แน่ใจค่ะ หรือ 2 นะคะ สาเหตุอาจจะมาจากการบาดเจ็บที่ลูกอัณฑะโดนเตะเข้าบริเวณขาหว่างขาพอดีนะคะ การได้รับยาเคมีบำบัดได้รับการฉายแสง หรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อบริเวณลูกอัณฑะค่ะ เพราะลูกอัณฑะนะคะ เป็นแหล่งสำคัญในการสร้างฮอร์โมนเพศชาย และยังเป็นแหล่งกำเนิดของตัวอสุจิด้วยค่ะ 3 ค่ะ อาจจะมีโรคหรือว่าเนื้องอกบริเวณต่อมใต้สมอง เพราะต่อมใต้สมองนะคะ เป็นอวัยวะที่กระตุ้นในการสร้างฮอร์โมนเพศเช่นกันค่ะ หรือ 4 นะคะ อาจจะเจ็บป่วยหรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับการสร้างฮอร์โมนในร่างกาย เช่นค่ะ เป็นโรคเอดส์ โรคตับ โรคไตเรื้อรัง หรือมีระดับไขมันสะสมในร่างกายมากเกินไปค่ะ หรือในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 หรือผู้ป่วยโรคอ้วน และ 5 ค่ะ อันนี้สำคัญมากที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ชายในปัจจุบันนะคะพร่องฮอร์โมนเพศ แล้วก็ส่งผลมาถึงสมรรถภาพทางเพศ นั่นก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมค่ะ เช่น ทำงานหนัก มีความเครียดสูง เครียดสะสม พักผ่อนไม่เพียงพอ ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ ติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ แล้วอาการที่บ่งบอกว่าคุณกำลังมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย มันมีอะไรบ้างสังเกตได้จากอะไรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ อาการพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันไม่ได้มีอาการจำเพาะเจาะจงชัดเจนมองให้เห็นชัดๆค่ะ แต่มันก็มีอาการที่พบได้นะคะ แล้วก็สงสัยว่าอาจมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะคะ 1เลยนะคะ นั่นก็คือความต้องการทางเพศลดลง อวัยวะเพศเนี่ยอาจจะแข็งตัวได้ยาก หรืออาจจะแข็งตัวได้ไม่นาน หรือที่เรียกกันว่านกเขาไม่ขันนั่นแหละค่ะ หรืออาจมีอาการเหมือนผู้หญิงวัยทองค่ะ เพราะอาการพร่องฮอร์โมนเพศชายก็คืออาการวัยทองใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีอาการร้อนๆหนาวๆ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ นอนไม่ค่อยหลับ ความจำเสื่อม หลงๆลืมๆค่ะ หรือจะสังเกตจากความอ้วนก็ได้นะคะ คนที่พร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมักจะมีอาการอ้วนลงพุง หรือมีรอบเอวมากกว่า 36 นิ้ว เพราะว่าเมื่อฮอร์โมนเพศชายลดลงนะคะ ระบบเผาผลาญในร่างกายมันก็ลดลงไปด้วยค่ะ จึงทำให้มีอาการอ้วนง่าย อ้วนลงพุง มีมวลกล้ามเนื้อแล้วก็มวลกระดูกในร่างกายลดลงค่ะ นอกจากเราจะสังเกตจากอาการต่างๆแล้วนะคะ ว่าเรามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่าเนี่ยนะคะ มันก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีทางการแพทย์นะคะ ที่เราจะสามารถประเมินตัวเองได้ว่าเรากำลังมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่า นั่นก็คือการทำแบบสำรวจอดัมสกอร์ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นแบบสำรวจให้ดูเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชายคนไหนอยากรู้นะคะ ว่าเราเนี่ยมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่านะก็ลองทำแบบสำรวจดังต่อไปนี้ดูค่ะ คำถามนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สิ่งที่จะบ่งบอกว่าเรามีปัญหาพร่องฮอร์โมนเพศชายก็คือ ถ้าหากว่าคุณตอบคำว่าใช่ในข้อที่ 1 หรือข้อ 7 หรือคุณตอบว่าใช่อย่างน้อย 3 ข้อนะคะ นั่นสงสัยว่าอาจจะมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย หรือฮอร์โมนเพศชายต่ำค่ะ ซึ่งควรจะไปปรึกษาแพทย์ ย้ำอีกทีนะคะ ถ้าหากว่าคุณตอบว่าใช่ในข้อที่ 1 หรือข้อที่ 7 หรือตอบว่าใช่มากกว่า 3 ข้อขึ้นไป นั่นอาจสงสัยว่าคุณมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายค่ะ แต่การทำแบบประเมินนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนทีเดียว 100% นะคะ ว่าคุณมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะคะ ไม่แนะนำนะคะคำเตือนคือไม่แนะนำให้ไปหาซื้อฮอร์โมนเพศชายมากินเสริมนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำแบบประเมินแล้วสงสัยว่ามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปพบหมอค่ะ คุณหมอจะทำการตรวจดูระดับฮอร์โมนในร่างกายค่ะ ด้วยการเจาะเลือดไปตรวจดูระดับฮอร์โมนนะคะ แล้วจึงจะวินิจฉัยได้นะคะ ว่าคุณมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายจริงหรือเปล่า ย้ำนะคะว่าต้องตรวจเลือดดูระดับฮอร์โมนเพศชาย จึงจะสามารถวินิจฉัยได้ว่าคุณมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายจริงๆ แล้วจึงจะทำการรักษาค่ะ ถ้าทำแบบประเมินแล้วนะคะ ห้ามไปหาซื้อฮอร์โมนเพศชายมากินเองเด็ดขาดเลยนะคะ ให้คุณหันมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ที่สำคัญเลยนั่นก็คือปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ยังดื่มเหล้าสูบบุหรี่อันนี้ก็ต้องเลิกซะนะคะ ใครที่ทำงานหนักพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ นอนดึกเป็นประจำ หรือมีความเครียดสะสมเป็นประจำ อันนี้ค่ะคุณก็ต้องมาแก้ไขนะคะ อย่านอนดึกมากเกินไป ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ลดภาวะเครียดบ้างค่ะ ชีวิตนะคะ เครียดตลอดมันก็ไม่ไหวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไร สุขภาพของเราสำคัญที่สุดค่ะ อย่าเครียดแต่เรื่องงานจนไม่ดูแลสุขภาพนะคะ เรื่องน้ำหนักก็สำคัญค่ะ เพราะน้ำหนักเนี่ยเป็นตัวการหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้สมรรถภาพต่างๆของร่างกายลดลง รวมไปถึงการหลั่งฮอร์โมนต่างๆ ก็ผิดปกติไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าเริ่มอ้วน น้ำหนักเกิน มีพุงเยอะ ก็รักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายนะคะ ไม่ใช่แค่ทำให้น้ำหนักตัวคุณลดลงเท่านั้น เพราะการออกกำลังกายถ้าหากว่าคุณออกกำลังกายจนตัวเองเนี่ยมีกล้ามเนื้อนะคะ มีซิกแพคนะคะ มันจะช่วยให้ฮอร์โมนเพศชายของคุณหลั่งดีมากขึ้น เพราะการศึกษาวิจัยนะคะ เขาพบว่ากล้ามเนื้อทั่วร่างกายเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณมีไขมันในร่างกายสูงเนี่ย ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันจะกลายไปเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนของเพศหญิงค่ะ ออกกำลังกายแล้วมีซิกแพคเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่ให้ฮอร์โมนเพศชายหลั่งดีนะคะ แต่ยังทำให้คุณเนี่ยมั่นใจในตัวเอง กระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะ แถมยังเซ็กซี่มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ย้ำนะคะ ย้ำอีกทีถ้าหากว่าใครทำแบบประเมินแล้วสงสัยว่าตัวเองมีภาวะพร่องฮอร์โมน ห้ามไปซื้อฮอร์โมนมากินเองเด็ดขาดนะคะ ให้ไปพบหมอนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องชายแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย